ถามมาต่อไปให้หายสงสัย รถ ATV Commander สองร้อย เติมน้ำมันเชื้อเพลิงชนิดเบนซิน เก้าสิบห้า และ เก้าสิบเอ็ด โดยน้ำมันประเภทนี้สามารถใช้เติมรถ ATV ได้ และอีกประเภทหนึ่งคือแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า และ เก้าสิบเอ็ด เช่นกันสำหรับน้ำมันที่ห้ามเติมคือน้ำมันตระกูลที่มาจากพืชคือเอทานอลเช่น อี สิบ อี ยี่สิบ และผลิตภัณฑ์อื่นๆในตระกูลเอทานอลห้ามเติมเด็ดขาดเพราะเครื่องยนต์ไม่สามารถใช้งานได้ รถ ATV Commander สองร้อย ใช้น้ำมันหล่อลื่นของจักรยานยนต์เป็นน้ำมันหล่อลื่นชนิดที่เราเรียกกันว่าเกรด เอส เอ อี สี่สิบ ดับเบิลยู เป็น monograde หรือ เอส เอ อี สิบ สี่สิบ ดับเบิลยู ซึ่งเป็น multigrade ใช้แบบใดแบบหนึ่งก็ได้โดยมีการเติม สอง จุด จุดที่ หนึ่ง คือเติมที่เครื่องยนต์ปริมาณ แปดร้อย ซีซี จุดที่ สอง คือที่ห้องเกียร์ปริมาณ สี่ร้อย ซีซี โดยใช้น้ำมันตัวเดียวกัน รถ ATV Commander สองร้อย ใช้แบตเตอรี่ชนิด Lead Acid แบบ เอ็ม เอฟ หรือว่า Maintenance Free ไม่ต้องมีการซ่อมบำรุง โดยใช้สเปคที่ทางโรงงานระบุมาคือ สิบสอง โวลต์ เก้า แอมแปร์ต่อชั่วโมง ด้วยเหตุที่ว่าทางโรงงานต้องการให้ชุดระบบควบคุมการจุดระเบิดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้ระบุสเปคลงมา รถ ATV Commander สองร้อย ใช้ระบบเกียร์และระบบคลัตช์เป็นแบบแห้งที่เราเรียกกันว่า ซี วี ที หรือ Continuous Variable Transmission เป็นระบบที่ใช้ร่วมกันระหว่างห้องเกียร์ที่เป็นน้ำมันหล่อลื่นและชุดคลัตช์ที่เป็นคลัตช์แห้งซึ่งจะมีใช้กันมากปัจจุบันนี้ในรถยานยนต์หลายประเภท รถ ATV Commander สองร้อย เป็นรถ ATV ที่มีขนาดเครื่องยนต์ใช้งานในการลากจูงหรือบรรทุกน้ำหนักได้เฉพาะตัวก็คือประมาณ สามร้อย กิโลรวมทั้งผู้ขับขี่และสามารถลากจูงได้อีกประมาณ สองร้อย กิโลโดยใช้รถพ่วง รถ ATV Commander สองร้อย ในตามปกติแล้วสามารถขับขึ้นเนินลาดชันและทางเรียบได้ตั้งแต่ศูนย์องศาถึงประมาณ สี่สิบห้า องศาและสามารถที่จะขับขึ้นเนินลาดชันได้มากกว่านี้หากผู้ขับขี่มีประสบการณ์และมีการฝึกฝนที่ถูกต้อง รถ ATV Commander สองร้อย มี feeling การขับขี่โดยมีรากฐานมาจากรถแข่งในสนามแข่ง ATV ในสหรัฐอเมริกาดังนั้นเมื่อถูกการผลิตออกมาจึงมี feeling ในการขับขี่คล้ายๆกับรถที่ใช้ในสนามแข่งโดยทั่วไปแต่บุคคลทั่วไปก็สามารถขับขี่รถ ATV Commander สองร้อย ได้ รถ ATV Commander สองร้อย มีเครื่องยนต์เป็นแบบสูบนอน และมีการส่งพลังแบบ Transmission ซี วี ที ดังนั้นเครื่องยนต์อาจจะมีการสั่นสะเทือนทางบริษัทผู้ผลิตจึงได้ติดตั้ง เพลา Balancer ขึ้นมาเพื่อชดเชยแรงเหวี่ยงและแรงสั่นสะเทือน ซึ่งมีติดตั้งอยู่ในเครื่องยนต์ของรถ ATV Commander สองร้อย รถ ATV Commander สองร้อย ใช้เครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะ หนึ่ง สูบเพลาเราลิ้นเหนือฝาสูบเป็นลักษณะแบบสูบนอนระบายความร้อนด้วยกังหันเจ็ตคูลให้แรงม้าแรงบิดสูงในรอบต่ำเป็นรถที่มีประสิทธิภาพยิ่ง รถ ATV Commander สองร้อย มีอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงขึ้นอยู่กับการขับขี่ของผู้ขับขี่แต่ในทางโรงงานผู้ผลิตสามารถจะระบุมาได้ว่ารถ ATV Commander สองร้อย จะมีการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า กิโลลิตร และทั้งหมดนี้ก็คือคำตอบก็คงจะหายสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับสำหรับผู้ใช้รถ ATV และท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่เพจ K-Lion ATV Off-Road และ K-Lion Motor YouTube Channel สำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ